ในโลกใบนี้ไม่มีใครทำร้ายเราได้ลึกเท่ากับญาติพี่น้องพาลที่อยู่ใกล้ตัว บางคนอาจใช้คำพูดบั่นทอนบางคนทำตัวเสแสร้งแต่ทุกคนมีพฤติกรรมเดียวกันคือบั่นทอนจิตใจเราอย่างเงียบเชียบ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการตอบโต้อย่างดุดันกับคนพาลยิ่งทำให้เราดูแย่และยิ่งทำให้พวกเขาสำเร็จในการลากเราให้ต่ำลง วิดีโอนี้ไม่ใช่แค่การเตือนให้นิ่งเฉย แต่มันคือคำสอนจากพระพุทธองค์ที่ประยุกต์ใช้ได้จริงในยุคนี้กับญาติพี่น้องห้าประเภทที่คุณควรไม่โต้ไม่เถียงไม่อธิบาย เพราะความเงียบที่มีพลัง คือการตอบโต้อย่างสูงส่งที่สุด หนึ่ง ญาติพี่น้องพาลประเภทชอบยุแหย่ให้แตกแยกยิ่งตอบโต้ยิ่งตกหลุมพรางของเขา ในโลกแห่งความสัมพันธ์ไม่มีสิ่งใดบาดลึกและทำลายจิตใจได้มากไปกว่าการถูกคนใกล้ตัวยุแหย่ให้ผิดใจกันโดยเฉพาะเมื่อผู้กระทำคือญาติพี่น้อง ที่เราไว้ใจไม่ว่าจะเป็นพี่น้องลูกหลานหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลหากมีนิสัยชอบปลุกปั่นทำให้คนอื่นทะเลาะกันหรือใส่สีตีไข่ให้เรื่องเล็กลายปลายเป็นเรื่องใหญ่คนเหล่านี้จัดว่าเป็นพาลตามคำจำแนกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าพาลย่อมทำร้ายแม้ผู้ที่ทำคุณแก่ตน คนพาลประเภทนี้ไม่เคยพึงพอใจในความสงบสุขพวกเขามักมีนิสัยอิจฉารู้สึกต่ำต้อยในใจลึกๆและต้องการควบคุมผู้อื่นด้วยวิธีที่แนบเนียนเช่นการใส่ร้ายการบิดเบือนเรื่องราวหรือการพูดบางอย่างแล้วปล่อยให้คนอื่นตีความผิดไปเองการตอบโต้คนเช่นนี้ไม่ต่างจากการเติมไฟใส่กองเพลิงผลที่ได้คือความแตกแยกจะยิ่งลุกลามใหญ่โยดและเราก็กลายเป็นคนดูแย่ไปในสายตาคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ธรรมะคือเกราะป้องกันคนพาลไม่ใช่ดาบฟาดกลับ ในสถานการณ์เช่นนี้สิ่งที่เราควรยึดถือคืออุเบกขาซึ่งแปลว่าความวางเฉยอย่างมีสติไม่ใช่การนิ่งแบบละเลยแต่เป็นการรับรู้ทุกอย่างอย่างชัดเจน โดยไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความกลัวครอบงำพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเมื่อคนพาลพูดไม่ดีไม่จำเป็นต้องรับไว้ให้เป็นทุกข์การวางเฉยต่อคำยุแหย่ไม่ตอบโต้ด้วยคำพูดแรงๆไม่รีบแก้ตัวไม่ใช้ถ้อยคำเถียงกลับเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราอยู่เหนือความพาลนั้นอย่างแท้จริงเมื่อเรานิ่งเฉยอย่างมั่นคงคนที่กำลังดูเหตุการณ์อยู่จะเริ่มเห็นความจริงด้วยตาเปล่าเองว่าใครคือผู้ปั่นป่วนและใครคือผู้มีธรรม วิธีปฏิบัติตนต่อคนพาลประเภทนี้แบบใช้ได้จริง ตั้งสติให้มั่นก่อนจะพูดหรือทำอะไรให้หยุดคิดก่อนว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่ความสงบหรือความขัดแย้ง ถ้าเป็นอย่างหลังให้เงียบไว้ ไม่เถียงไม่อธิบายเกินจำเป็นเพราะคนพาลจะใช้คำอธิบายของเรามาบิดเบือนต่อไปอีก พูดให้น้อยแต่หนักแน่นเช่นไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ หรือเรื่องนี้ผมไม่อยากพูดถึง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เมื่อเราไม่ตอบโต้และวางตัวอย่างสงบผู้คนจะเริ่มรู้ว่าใครคือผู้ป่วนที่แท้จริง รักษาความสงบในใจด้วยการเจริญเมตตาแทนที่จะโกรธคนพาลให้ภาวนาให้เขาได้พบแสงสว่างในใจของตน สอง ญาติพี่น้องพาลประเภทชอบข่มชอบดูถูกให้ด้อยค่ายิ่งตอบโต้ยิ่งตกเป็นเหยื่อทางอารมณ์ ในบางครอบครัวมีญาติพี่น้องบางคนที่ไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของเราและกลับชอบพูดจาดูแคลนเหน็บแนมหรือแม้แต่พูดตรงๆว่าแกก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหรอกทำไมไม่ทำแบบลูกเขาล่ะคิดว่าแน่เหรอ คนประเภทนี้มักมีความรู้สึกต่ำต้อยในใจตนเองและใช้การกดคนอื่นให้ต่ำลงเพื่อให้ตนดูสูงขึ้น ซึ่งในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นอัตตาที่พองโตจนนำไปสู่พฤติกรรมพาล พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นโทษของตนเองย่อมพ้นจากโทษแต่คนพาลไม่เคยมองตนเอง ญาติพี่น้องบางคนไม่เคยพัฒนาตนเองจึงรู้สึกอิจฉาเมื่อเห็นเราก้าวหน้าแล้วเลือกใช้คำพูดบั่นทอนจิตใจให้เรารู้สึกไม่คู่ควรหรือยังไม่พอทั้งที่เราทำเต็มที่แล้วการที่เราตอบโต้หรือเถียงกลับว่าผมก็พยายามนะพูดแบบนี้ทำร้ายความรู้สึกกันนะยิ่งทำให้เราตกเป็นเป้าเพราะคนพาลจะรู้ว่าเราเจ็บ และจะยิ่งใช้คำพูดรุนแรงมากขึ้นไปอีก นิ่งเฉยคือเกราะคุ้มใจการพยายามอธิบายตนเองคือกับดักอัตตา เมื่อเจอกับคำดูถูกจากญาติพี่น้องสิ่งแรกที่ควรทำคือไม่ต้องอธิบายเพราะคนที่พูดดูถูกไม่ได้ต้องการฟังเหตุผลแต่ต้องการเห็นเราเจ็บใจการนิ่งเฉย และไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรเลยคือการแสดงถึงจิตใจที่มั่นคง และเหนือกว่ายิ่งเราเงียบเท่าไรคำดูถูกของเขาก็ยิ่งสะท้อนความอ่อนแอในตัวเขาเท่านั้น คำสอนของพระพุทธเจ้าว่าไว้ว่า เมื่อบุคคลถูกด่าด้วยวาจาหยาบ และไม่โต้ตอบกลับย่อมชนะทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือชนะใจตนเองอีกฝ่ายคือทำให้ผู้พาลเห็นความไร้ค่าในสิ่งที่ตนพูด ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง สมมุติว่าพี่ชายของคุณมักพูดดูถูกว่า แค่เป็นลูกจ้างเงินเดือนหมื่นสองจะมีปัญญาสร้างบ้านได้ไง หรือแต่งตัวแบบนี้ใครจะเอาไปทำเมีย หากคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองคุณอาจรู้สึกแค้นโกรธอยากตอบกลับแรงๆแต่คำถามคือ เมื่อพูดไปแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรได้ไหม ส่วนใหญ่มันจะเปลี่ยนไปในทางเลวร้ายกว่าเดิมทำให้ความสัมพันธ์ร้าวลึกพี่ชายจะยิ่งแกล้งยิ่งพูดมากขึ้น แนวทางปฏิบัติแบบพระพุทธเจ้าคือ หายใจลึกๆและวางใจให้เป็นกลางไม่ต้องรับคำพูดนั้นมาใส่ใจ เพราะคนที่พูดเช่นนี้กำลังเผยบาดแผลในใจของเขาเองไม่ใช่ของเรา ตอบกลับด้วยเมตตาหรือไม่ตอบเลยเช่นยิ้มเบาๆแล้วพูดว่าอืมขอบคุณที่เป็นห่วงนะหรือเงียบไปเลยแล้วเดินหนีอย่างสุขุม ไม่พยายามอธิบายเพื่อให้เขาเข้าใจเพราะคนพาลไม่มีเจตนาจะเข้าใจมีแต่เจตนาให้เราเสียศูนย์ เก็บพลังใจไว้พัฒนาตัวเองแล้วใช้ความสำเร็จเป็นคำตอบในระยะยาวโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย การรักษาศักดิ์ศรีไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์ หลายคนเข้าใจผิดว่าหากเรานิ่งคือเรายอมแพ้หรือถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีทั้งที่ความจริงคือศักดิ์ศรีที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่อยู่ที่พฤติกรรมและความสงบในใจ คนที่นิ่งเฉยต่อคำดูถูกอย่างมีสติคือคนที่ควบคุมตัวเองได้และนี่คือสิ่งที่คนรอบข้างเคารพโดยไม่ต้องเอ่ยคำ พระพุทธเจ้าตรัสว่าความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง อดทนต่อคำดูถูกคือหนึ่งในการฝึกตบะความเพียรในการฝึกใจอย่างแท้จริง เพราะในวินาทีที่อารมณ์มาแรงที่สุดถ้าเราหยุดได้นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการเอาชนะด้วยคำพูดใดๆ สาม ญาติพี่น้องผ่านประเภทเอาเปรียบแฝงด้วยบุญคุณยิ่งตอบโตยิ่งดู อกตัญญู ในความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติมักมีรูปแบบหนึ่งที่ละเอียดอ่อนและบาดลึกในใจยิ่งกว่าการดูถูกหรืออายุแย่นั่นคือการเอาเปรียบโดยแฝงด้วยบุญคุณคนกลุ่มนี้มักเป็นญาติผู้ใหญ่หรือพี่น้องที่เคยช่วยเหลือเราบางเรื่องในอดีตและใช้สิ่งนั้นเป็นข้ออ้างในการเรียกร้องสิ่งต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่นยืมเงินแล้วไม่คืนแต่บอกว่าก็ฉันเคยเลี้ยงแกนะ หรือสั่งให้ช่วยงานแทบทุกอย่างด้วยคำพูดอย่างอย่าลืมนะใครส่งเสียให้เรียน การตอบโต้คนแบบนี้ด้วยการปฏิเสธหรือท้วงติงมักทำให้เราถูกตราหน้าว่าอกตัญญู ทันที สิ่งนี้ทำให้หลายคนต้องทนกับความอึดอัดใจยอมถูกเอาเปรียบครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะกลัวคำครหาและเพราะรู้สึกผูกพันในบุญคุณจนไม่กล้าพูดความจริงออกไปแต่ในทางธรรมพระพุทธเจ้าทรงแยกแยะชัดเจนว่าบุญคุณกับการยึดมั่นในอัตตาเป็นคนละเรื่องกัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการตอบแทนคุณต้องทำด้วยเมตตาไม่ใช่การยอมตกเป็นทาสความคาดหวัง บุญคุณที่แท้จริงควรได้รับการตอบแทนด้วยความสำนึกและการกระทำที่บริสุทธิ์ใจไม่ใช่การถูกบีบบังคับให้ทำในสิ่งที่เกินขอบเขตของความพอดีการที่เรารู้จักวางเฉยต่อการเอาเปรียบและเลือกตอบแทนในทางที่เหมาะสม โดยไม่ตกเป็นเครื่องมือของความโลภหรืออัตตาคือการรักษาทั้งความกตัญญูและศักดิ์ศรีของตนเองไปพร้อมกัน ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง สมมุติว่าคุณมีอาของคุณคนหนึ่งที่เคยช่วยออกค่าเล่าเรียนในช่วงมหาวิทยาลัยด้วยความเมตตาแต่หลังจากคุณจบมา และมีงานทำเขามักจะโทรมาขอยืมเงินเดือนละหลายพันพูดแนมว่า ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะอาไม่ว่าอะไร แค่เสียใจที่เคยส่งเสียให้เรียน หรือ ไม่ต้องช่วยก็ได้ลูกคนอื่นยังไม่เห็นเคยตอบแทนอะไรเลย ในใจคุณรู้ดีว่าคุณเคยขอบคุณและช่วยเหลือเขาหลายครั้งแล้วแต่การที่เขาใช้บุญคุณมายึดเหนี่ยวคุณไว้ทุกครั้งทำให้คุณเริ่มรู้สึกผิดแบบไม่มีเหตุผลและไม่กล้าปฏิเสธ ในกรณีนี้คุณสามารถใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าในการวางเฉยอย่างมีศักดิ์ศรีดังนี้ รู้เท่าทันอารมณ์และความรู้สึกผิดของตนเอง โดยพิจารณาว่าสิ่งที่กำลังรู้สึกผิดคือบุญคุณหรือความกลัวถูกมองว่าไม่ดี วางใจด้วยปัญญาคิดอย่างมีเหตุผลว่าการช่วยเหลือที่ผ่านมานั้นเราตอบแทนแล้วในระดับหนึ่ง และไม่มีข้อผูกมัดใดๆที่เราต้องตกเป็นทาสทางใจ ตอบกลับด้วยความเคารพแต่ไม่ยอมให้โดนเอาเปรียบเช่นอารู้ว่าผมซาบซึ้งในสิ่งที่อาทำให้เสมอแต่ช่วงนี้ผมมีภาระเยอะมากขอไว้โอกาสหน้านะครับแล้วเงียบไม่อธิบายเพิ่มเติม แสดงความกตัญญูในทางอื่นที่ไม่ใช่เงินทองหรือการยอมทำตามทุกอย่างเช่นซื้อของเล็กๆน้อยๆ ไปให้ชวนไปกินข้าวแสดงออกถึงความนับถืออย่างพอดีแต่ไม่ปล่อยให้ตนเองถูกเอาเปรียบ นิ่งเฉยอย่างฉลาดคือการให้เกียรติทั้งตนเองและผู้อื่น หากเราปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวอาจทำให้เกิดความบาดหมางและถูกกล่าวหาว่าลืมบุญคุณแต่ถ้าเรานิ่งอย่างมีสติวางตัวอย่างสุขุมและตอบแทนในวิธีที่เราสามารถทำได้จริงโดยไม่ก้าวล่วงความรู้สึกของตนเองคนรอบข้างจะเริ่มเห็นว่าเราไม่ได้อกตัญญูแต่เป็นเพียงผู้ที่รู้จักดูแลตนเองอย่างมีปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญคุณที่ควรตอบแทนคือต้องทำด้วยใจไม่ใช่ด้วยความกลัว จุดสำคัญคือเราต้องไม่ใช้คำสอนเรื่องกตัญญูไปตีกรอบให้ตัวเองต้องตกเป็นเหยื่อของความคาดหวังที่เกินจริงการตอบแทนบุญคุณไม่ใช่การยอมจำนนต่อการเอาเปรียบแต่คือการกระทำด้วยความรักและความเต็มใจในขอบเขตที่เหมาะสม สี่ ญาติพี่น้องผ่านประเภทสร้างดราม่ายุแยงให้คนแตกกันยิ่งตอบโต้ยิ่งตกหลุมพราง ญาติพี่น้องบางคนไม่จำเป็นต้องตะโกนด่าหรือลดค่าความสำเร็จของคุณตรงๆแต่พวกเขาใช้กลวิธีที่แนบเนียนกว่าคือการสร้างดราม่าปล่อยข่าวลือหรือยุให้คนแตกคอกันทั้งในครอบครัวและวงสังคมความชำนาญของคนแบบนี้คือการสื่อสารทางอ้อมพูดบางคำให้คนอื่นเข้าใจผิดและปล่อยให้เรื่องบานปลายเอง พฤติกรรมนี้มักมาจากจิตใจที่อิจฉาว่างเปล่าหรือขาดตัวตนที่มั่นคงจึงเลือกสร้างความวุ่นวายให้คนอื่นขัดแย้งกันเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสำคัญหรืออยู่ตรงกลางของความสนใจ พระพุทธเจ้าตรัสถึงคนประเภทนี้ไว้ว่าผู้พูดให้คนแตกกันย่อมมีวาจาดุจมีดอาบยาพิษ คำพูดของคนที่ชอบยุแยงนั้นแม้จะไม่ได้ฟังดูรุนแรงแต่กลับอันตรายกว่าการด่าตรงๆเพราะมันแทรกซึมความเคลือบแคลงในใจคนอื่น และสามารถทำให้ครอบครัวแตกแยกได้โดยไม่ต้องใช้เสียงดังเลยแม้แต่น้อย ตัวอย่างเช่นญาติคนหนึ่งอาจแอบพูดกับแม่คุณว่า ช่วงนี้ลูกคนโตดูห่างๆแม่นะไม่ค่อยโทรหาเลยไม่รู้คิดอะไรอยู่ในใจ ทั้งที่ความจริงคุณแค่ยุ่งงานแต่คำพูดแบบนี้จะทำให้แม่รู้สึกไม่พอใจคุณและเกิดรอยร้าวแบบเงียบๆยิ่งคุณรีบอธิบายหรือเถียงกลับคนอื่นยิ่งมองว่าคุณมีพิรุธ นี่คือลักษณะเฉพาะของกับดักคนพาลประเภทนี้พอเราเริ่มแก้ตัวพูดชี้แจงหรือแสดงอารมณ์คนอื่นจะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขามีอะไรจริงๆนี่คือเหตุผลที่ยิ่งเราตอบโต้ยิ่งดูแย่ในสายตาคนรอบข้างโดยไม่ตั้งใจ แนวทางของพระพุทธเจ้านิ่งด้วยปัญญาไม่ใช่นิ่งด้วยความกลัว การวางเฉยต่อดราม่าที่คนพาลสร้างไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือปล่อยให้เขาทำลายภาพลักษณ์เราแต่คือการใช้อุเบกขาความวางเฉยอย่างมีปัญญาเพื่อไม่เติมเชื้อไฟลงไปในเหตุการณ์ที่กำลังลุกลาม ถ้าเรารู้ว่ามีญาติคนหนึ่งแอบนินทาเรื่องเราพูดให้เราเสียหายหรือทำให้คนในครอบครัวเข้าใจเราผิดสิ่งที่ควรทำไม่ใช่การเผชิญหน้าหรือโพสต์ตอบโต้บนโซเชียลแต่คือ นิ่งเงียบอย่างมีหลักการไม่กระพือข่าวนั้นต่อ พิสูจน์ตนเองด้วยพฤติกรรมไม่ใช่คำพูด พูดคุยกับคนสำคัญในชีวิตแบบส่วนตัวด้วยความจริงใจหากจำเป็นเท่านั้น ไม่ให้ค่าไม่ให้เวลา และไม่ให้อำนาจแก่คนยุแยง ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง สมมุติว่าคุณมีลูกพี่ลูกน้องที่ชอบนินทาว่าคุณเห็นแก่ตัวในงานรวมญาติ พี่เขาน่ะทำเป็นนิ่งๆแต่ตัวจริงไม่เคยช่วยงานเลย แม้คุณจะช่วยเบื้องหลังมากมายแต่ไม่มีใครรู้เพราะคุณไม่ชอบอวด ถ้าคุณไปพูดอธิบายกับทุกคนว่าจริงๆแล้วฉันทำเยอะนะหรือพยายามชี้ว่าใครเป็นต้นตอของข่าวทุกอย่างจะยิ่งดูเหมือนคุณกำลังกลัวความจริงและภาพลักษณ์ของคุณจะยิ่งสั่นคลอน ในทางกลับกันถ้าคุณนิ่งเฉยไม่ชี้แจงและยิ้มแย้มทำหน้าที่ของคุณไปตามปกติสุดท้ายคนอื่นจะเริ่มสังเกตได้ด้วยตนเองว่าเอ๊ะคนที่เขาว่าน่ากลับทำงานเงียบๆไม่หยุดเลย นั่นคือพฤติกรรมที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุด และเป็นแนวทางของผู้มีสติ อย่าหวังให้ทุกคนเข้าใจเราแต่จงมั่นใจว่าเราเข้าใจตนเอง คนที่มีปัญญาไม่ได้ต้องการคำอธิบายจากผู้อื่นแต่ใช้การสังเกตความสงบและกาลเวลาตัดสินว่าใครจริงใครปลอม ดังนั้นเมื่อเจอกับญาติพี่น้องที่ชอบยุแยงแบ่งพรรคแบ่งพวกคุณควรตั้งใจใช้ชีวิตให้มั่นคงและโปร่งใสยึดหลักพูดให้น้อยทำให้มากและใจสงบเสมอ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเสียงนินทาไม่อาจทำลายผู้มีใจบริสุทธิ์ได้เหมือนลมพัดผ่านท้องฟ้า นี่คือการเตือนใจว่าอย่าปล่อยให้เสียงลือเสียงเล่าอ้างมีอำนาจเหนือจิตใจของเราจงให้ความสำคัญกับการกระทำมากกว่าการชี้แจง เพราะเมื่อคนอื่นได้เห็นเราเป็นคนจริงจังซื่อสัตย์ และมั่นคงความยุแยงทั้งหลายจะกลับไปทำร้ายคนที่ปล่อยออกมาเอง ห้า ญาติพี่น้องผ่านประเภทอวดดีดูถูกทำเหมือนเราไม่มีค่ายิ่งตอบโต้ยิ่งเราดูต่ำลง ในทุกครอบครัวมักมีญาติบางคนที่ทำตัวเหนือกว่าพูดจาเสียดสีหรือแสดงความหยิ่งโสกับเราราวกับว่าเขาเป็นคนประสบความสำเร็จที่สุดในตระกูลไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาจะพูดประชดประชันหรือข่มให้รู้สึกว่ายังไม่พอ เช่น แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วเหรอ โอ้ยฉันเคยทำได้ดีกว่านั้นตั้งแต่ยังเด็ก เอาน่าเก็บเงินได้แค่รถญี่ปุ่นมือสองอย่าเพิ่งคิดว่าเก่ง คนพาลกลุ่มนี้ไม่ได้ใช้การด่าแต่ใช้อัตตาเป็นอาวุธพวกเขาอาศัยการดูถูกปนเยาะเย้ยเพื่อให้ตัวเองดูสูงและให้คนอื่นรู้สึกต่ำโดยไม่พูดคำหยาบเลยแม้แต่น้อย พระพุทธเจ้าตรัสถึงคนประเภทนี้ว่าผู้หลงตนหวังให้คนอื่นต่ำลงเพื่อให้ตนสูงขึ้นคือผู้ไร้ธรรมโดยสิ้นเชิง พระพุทธองค์ไม่สรรเสริญคนฉลาดที่ใช้วาจาให้คนอื่นดูด้อยกว่าแต่ทรงยกย่องผู้ที่พูดจาให้คนรอบตัวมีแรงใจมีศรัทธาและเชื่อในคุณค่าของตนเองซึ่งตรงข้ามกับญาติพี่น้องพาลประเภทนี้โดยสิ้นเชิง คนแบบนี้มักชอบอยู่ในวงญาติที่มีคนเคารพเขาและเมื่อเห็นคนอื่นเริ่มมีความสำเร็จเขาจะรู้สึกสั่นคลอนเพราะตำแหน่งผู้นำความสำเร็จในครอบครัวอาจไม่เป็นของเขาอีกต่อไปนั่นจึงทำให้เขาใช้วาจาดูถูกเพื่อรักษาความรู้สึกเหนือกว่าในจินตนาการของตนเอง การตอบโต้คนแบบนี้ยิ่งทำให้เขาสนุกยิ่งทำให้เราดูร้อนรน เมื่อเราเถียงกลับหรือแสดงความไม่พอใจคนพาลจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดได้ผล และจะยิ่งหาโอกาสเหน็บแนมมากขึ้น เพราะเขาไม่ได้ต้องการความจริงเขาต้องการอำนาจเหนือจิตใจเราเท่านั้น การที่เรานิ่งเฉยไม่พูดตอบไม่แสดงสีหน้าเดือดดาลกลับไปคือการตัดอำนาจของเขาลงทันที แนวทางของพระพุทธเจ้า อย่าหวั่นไหวเพราะคำเยาะเย้ยจงแน่วแน่ในคุณค่าตนเอง พระองค์สอนว่าการมีศรัทธาในคุณค่าของตนเองคือหนทางแห่งการหลุดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อของคนอื่นเราไม่ต้องชนะด้วยวาจาแต่ชนะด้วยความมั่นคงภายในเมื่อใดที่ใจเรานิ่งคำพูดใดก็ไม่สามารถสั่นคลอนเราได้ ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง สมมุติว่าในงานรวมญาติคุณเล่าว่าคุณเพิ่งเริ่มลงทุนเล็กๆกับเพื่อนและคุณตื่นเต้นมากแต่ญาติคนหนึ่งพูดว่า ลงทุนแค่นี้จะรวยเหรอ อย่าฝันเลยหน้าฉันลงทุนหลักล้านมาแล้วยังเจ๊งเลย แม้คุณจะรู้ว่าคำพูดนั้นดูแคลนและกดทับความพยายามของคุณแต่หากคุณเถียงกลับว่า ก็อย่างน้อยฉันก็พยายามไม่ใช่แค่คุยโม้ จะกลายเป็นว่าคุณแสดงออกด้วยอารมณ์ทำให้ภาพลักษณ์คุณดูขาดความนิ่ง และคนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง ในทางกลับกันถ้าคุณยิ้มบางๆแล้วตอบว่า ขอบคุณครับไว้จะเล่าให้ฟังอีกทีถ้ามันดีขึ้น แล้วเงียบไม่พูดขยายความต่อนั่นคือพลังแห่งความนิ่งที่ทำให้คนอื่นเห็นว่าคุณมั่นคงไม่สะทกสะท้านและกลายเป็นฝ่ายชนะ โดยไม่ต้องเอ่ยวาจาสักคำ เมื่อคุณไม่ตอบโต้อย่างร้อนรนคนที่อวดดีจะรู้สึกพ่ายแพ้โดยไม่ต้องเปิดศึก นี่คือการใช้ปัญญาเอาชนะอัตตาไม่ใช่ด้วยการเอาคืนแต่ด้วยการไม่ยอมลดระดับตัวเองลงไปในสนามที่เขาสร้างเพราะคนที่มั่นใจในคุณค่าตัวเองไม่จำเป็นต้องข่มใครและไม่หวั่นไหวเมื่อถูกข่ม พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่รู้จักนิ่งเมื่อถูกปรามาสคือผู้มีใจใหญ่กว่าผู้ใด การวางเฉยต่อวาจาดูถูกของญาติพี่น้องไม่ใช่เรื่องง่ายแต่หากเราทำได้เราจะค้นพบพลังอันแท้จริงของการนิ่งอย่างมีธรรมะเพราะนั่นคือเครื่องยืนยันว่าเราไม่ใช่แค่คนดีแต่เป็นคนที่แข็งแรงทางใจอย่างแท้จริง สรุป ในเมื่อพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าจงนิ่งเฉยต่อคนพาล เพราะเขาต้องการเพียงการตอบสนอง การที่เรานิ่งไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่มันคือชัยชนะทางปัญญาที่ไม่ต้องพึ่งเสียง จงจำไว้เสมอ ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรได้รับคำอธิบาย และไม่ใช่ทุกคำพูดที่ควรเสียเวลาโต้กลับ หันกลับมาสงบจิตพัฒนาตนเอง และให้เวลาพิสูจน์ความจริงแทนคำพูด เพราะในที่สุดญาติพี่น้องพาลจะหมดพลังเองเมื่อเขาไม่ได้รับสิ่งที่เขาต้องการจากเรา ความวุ่นวายใจ ขอบคุณที่รับชมถ้าคุณเคยเจอคนพาลในครอบครัวอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้พวกเขารู้ว่า เรานิ่งแต่เราไม่โง่.